สวัสดีค่ะ เย้ วันนี้นะคะเราจะไปที่สัตหีบชลบุรีกัน เป็นบ้านพักติดชายทะเลนะคะ วันนี้เราต้องพาน้องไปด้วยเพราะว่าไม่มีคนป้อนน้องยังเด็กอยู่ วันนี้เราก็พาคุณยายไปด้วยนะคะ พาคุณยายไปเที่ยวค่ะ บ้านพักจะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปตามติดตามชมกันนะคะ บ๊ายบาย อ๋อข้างหลังเป็นห้องครัว วันนี้เต็มหมดเลยไหมคะป้า
เหลือห้องบนนั้น
อ๋อ
ด้านหลังอะ
ห้องข้างบนนั้นเท่าไหร่นะคะ
พันเดียว
พันเดียวแล้วห้องนี้อะค่ะ ห้องเล็ก
ห้องนี้สองพันจ้ะ
สองพันอันนู้นก็สองพัน
จ้ะ
อันนี้สองพันห้า
อันนี้สามพัน
อ๋ออันนี้สามพันจำผิด อันนี้เป็นวิวด้านนอกนะคะ นี่ที่พักของเรา เราจะพาไปทางด้านหลังก่อน นี่ก็จะมีห้องน้ำ มีตู้เย็น มีที่ล้างจานให้นะคะ แล้วพอเข้ามาในห้องเราก็จะ มีเตียงหนึ่ง สอง สาม เขาบอกนอนได้หกคนนะเนี่ย เตียงเดียวก็เต็มแล้วเนี่ยนะ นอนเดี่ยวค่ะ นอนเดี่ยว
นี่ถามเซียน
แล้วก็มีโซฟา
เซียนตกปลามาแล้วนี่
ไว้ดูทีวีริม ชายหาดนะคะ
ตกปลาแถวแสมสารเขาอยู่แถวแสมสารเนี่ยบอกแต่จะมีลานจอดรถตรงครัวน้ำเค็มเนี่ยข้างล่างข้างล่างเป็นแนวหินเนี่ย
เราพาน้องจุ๊บจิ๊บมาด้วยนะคะวันนี้ ไม่มีคนป้อน
แสดงว่าจอด
แล้วก็มีทีวีนะคะ
ตีได้ถึงชายเขาเลยครับ
มีทีวี มีพัดลมให้
อ่าข้างหน้าตกปลาได้ด้วยนะครับเพราะว่าแอดมิน
วิวข้างหน้านะคะ ก็จะแบบเป็นวิวแบบนี้ ทะเลก็สามารถเล่นได้ แต่ต้องไปลึกๆหน่อย นี่ก็เป็น บ้านข้างๆนะคะ มีสองหลัง อันนี้ห้องราคา สามพัน บาทนะคะ อยู่ได้หกคน แต่อันนั้น สองพัน ค่ะ อยู่ได้สี่คน เป็น วิวดีนะคะ เตียงนุ่มไหมคะ หรือแข็ง <laughs> ไม่ต้องสืบ
เสิร์ฟนี่แข็งเลยนิ่ม
หน้าหาดนะคะ ไม่ค่อยแบบหาดไม่ค่อยแบบน่าเล่นมีแบบขยะเพราะแบบประมงอะค่ะ
น่า น่า
เอาไว้ตกหมึกตกปลาอะไรได้
น่า เพราะว่ามีโขดหินเยอะมาก
เพราะว่ามีโขดหินเยอะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะไปเล่นน้ำนะคะแนะนำให้ไปหาดน้ำใสค่ะ
มี มีเหยื่อนั้นแต่คือมัน
อยู่ข้างๆใกล้ๆนิดหน่อย
ไอหินเยอะๆอย่างเงี้ยเวลาเราหมุนมาทีหมุนมาทีใช่ป่ะ
นะคะจุ๊บจิ๊บ
ติดหินไหมล่ะ
จิ๊บ จุ๊บจิ๊บแล้วพาน้องจุ๊บจิ๊บมาด้วยนะคะเนี่
นี่น้ำมันลงด้วยไงที่ว่าเนี่ย
ย
รอหัวน้ำขึ้น
อืม จุ๊บจิ๊บนั่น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 
ใช่มันขึ้นถึงข้างบนนี้เลยใช่เห็นแล้ว
จุ๊บจิ๊บ เร็วจุ๊บจิ๊บ จุ๊บจิ๊บ จุ๊บจิ๊บหาแม่แล้ว จุ๊บจิ๊บ
กงและจ่าเรามีครบนะครับนี่
จุ๊บจิ๊บ
โอ้ยจุก ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้
ผมเบี้ยว
นี้นะคะที่
ค่ะ ชุ่มฉ่ำมากนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ อะไรมาทานบ้าง หอยแครง ร้อยห้าสิบเอ้ยโลละร้อยหกสิบบาท ร้อยห้าสิบหรือร้อยหกสิบก็ไม่รู้นะคะ ลวกฟรีแล้วก็ กุ้งอบเกลือค่ะ แล้วก็ กุ้งแช่น้ำปลา น้ำปลากวนนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มห้าสิบ ผักนะคะแล้วก็ ปลากระพงทอดน้ำปลาเขาก็ทอดให้เลย ตัวละ ร้อยแปดสิบนั่นแหละ เราก็ไม่ต้องมานั่งทอดมานั่งทำเองนะคะจบ เขาทำให้หมดเลย จ่ายตังค์อย่างเดียวรอกิน เป็นวิธีที่ เลิศมากนะคะ อันนี้เขาก็จะอยู่ตรงนี้เลย ครัวแสมสารนะคะก็จะอยู่ข้างๆกับตลาด มีเพียบเลยค่ะ
โชว์วิธีแกะกุ้งให้ดู
นะคะ เราจะโบกลิปไปอีก
อืม
เราจะดูว่า
แป๊บนึงนะ
เครื่องสำอางเรา เอ้ย โซเซนของเราจะล้างออกขนาดไหนนะคะ นี่นะ เราเพิ่มคิ้วไปอีกนี่ ยาวพอไหมคะ นี่ ยาวพอไหมหรอ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า ยังยังค่ะ ยังไม่พอ พอไหมคะ เข้มพอไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะหน้า ตอนแรกเราก็จะต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ เราก็ใช้ อันนี้แหละค่ะ นิดหน่อย เพื่อแบบมือเราสกปรกใช่ไหมคะ ฟองที่โฟมล้างหน้าก็จะไปจับสิ่งสกปรกที่มือเราหมด ก็จะทำให้โฟมล้างหน้าไม่มีฟองนะคะ ทีนี้เราก็เอาน้ำ โปะเลยค่ะ น้ำนี่ค่ะ ดั้งเรายังอยู่นะคะ นะคะ แล้วก็เนื้อจะเป็นเนื้อเจลอย่างนี้นะคะ จะมีน้ำผึ้ง น้ำผึ้งด้วยนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ เฮ้ย คิ้วหายไปแล้ว คิ้วหายไปแล้วค่ะ ไหน ลบดั้งก่อน คอนซีลเลอร์นะคะ อืม อืม เกลี้ยง ไหน ดั้งเมื่อกี้ นี่ค่ะ สะอาดหมดจดนะคะ ถ้าเกิดเราอยากจะ แบบชัวร์ๆแต่งหน้าเราก็ ล้างสองรอบนะคะ เพื่อความคลีน ล้างหน้าเสร็จล้างหน้าไม่ตึงด้วยนะคะ ไม่ตึงไม่เอียดนะคะ ไม่แห้ง หน้าก็ยังแบบว่าสมดุล มีความสมดุลของ ของใบหน้านะคะ balance ค่ะ อันนี้คิ้วจริงนะคะ นี่ลิปไม่มีแล้วนะ จบค่ะ ไปเที่ยวจบในขวดเดียว ไม่ต้องพกอะไรมากนะคะ ไม่ต้องพกคลีนซิ่ง ไม่ต้องพกสำลี โซเซนรักเลยค่ะ ใครอยากมีเค้กมาแวะชมร้านนี้ได้นะคะ ร้านอยู่ทางวัดแสมสารนะคะ มีสักกระเบือยันเรือรบ มีทุกอย่างจริงๆเลยค่ะ แวะไปชมกันนะบรรยากาศยามเย็นนะหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้เหมือนมีแต่หินอะ แล้วก็แบบมีแบบซากปะการังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบไม่ค่อยน่าเล่นน้ำเท่าไหร่ แต่ตรงนู้นนะคะ น่าจะเล่นได้แต่ไม่ค่อยใช่เลย แต่ขยะต้องไปแบบเดินไปหน่อยอะ ถึงจะเล่นได้นะคะ หน้าบ้านก็จะมีกลิ่นนิดหน่อย กลิ่นแบบประมงนะคะ อันนี้ดูน้องค่ะน้อง น้องไปหาที่ตกปลา ดูซิว่าจะได้ปลาหมึกมาไหม เพราะว่าโซนนี้เป็นแบบโซนโขดหินนะคะ ส่วนมากเขาจะแบบว่ามาตกปลากัน นี่มีคนกู้ซากเรืออยู่นะคะ เขาตั้งแต่ปลาย ก็จะมีซากเรือจมอยู่ตรงนี้ประมาณ สามสี่ ลำนะคะ แต่บรรยากาศก็ชิลๆ แล้วก็แบบมีกลิ่นนิดหน่อยนะคะ ในหน้าบ้าน อันนี้เราก็มาจากที่พักของเรานะคะ ตรงนี้ก็พอเล่นน้ำได้ไหมน้อง น้องว่าโซนนี้เล่นน้ำได้ไหม เด้ ใส่หูฟังเหรอ ว่าโซนนี้เล่นน้ำได้ไหม
ได้แหละแต่ก็ติดหินหน่อย
อืม เฮ้ยน้อง มาดูดิ ปลากระเบนเหรอ
ไหน
เนี่ย อะไรวะ พลาสติกเหรอ
เออปลากระเบนเลย
จบแล้ว นี่ปลากระเบนเกลือตื้น อ๋อพลาสติกนะคะ น้องเราไปตี
ตอนนี้น้ำใส แต่ขยะเยอะไปหน่อย
ปลาหมึก เออขยะเยอะไปหน่อยอะ
ไม่หน่อยอะไรเยอะเลย
เล่นน้ำไม่ได้แน่อะ
ก็ไปเล่นกันหาด
ถ้าเกิดเล่นน้ำแนะนำให้ไปหาน้ำใสนะคะ จะเหมาะสมกว่า อันนี้ขยะเยอะไปหน่อย เดี๋ยวดูน้องเราว่าน้องเราจะตกหมึกได้ไหม เพราะว่าโซนนี้เป็นโซนที่แบบ มีโขดหินเยอะนะคะ ปลาหมึกเขาจะชอบ ฝั่งนี้ก็จะมีซากเรือ เป็นเวิ้งตรงนี้นะคะ
ไหนก้อนนี้มาแล้วกันนะ
นี่ก็จะมีแบบ เป็นเศษ เปลือกหอยนะคะ โอ้ย เปลือกหอยทั้งหมดเลย นี่หาดเปลือกหอยปะเนี่ย
เออ นี่อ้วกประวาน
ฮะ
นี่อ้วกประวาน
ใช่เหรอ
โหเจอไม่รวยเลยนะ
อ้วกปลาวาฬอะไรอีก
ไม่ใช่อีกลำโพง
เหรอ
ได้เหรอ
ได้ไหม
ได้ไหม
เออ หายไป
ปลาสากว่า
เออแต่มันไม่มีลายนะ ไอ้มัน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 ลายคล้ายๆกระพง ไว้ให้กระพง ไม่ปลาเก๋า ถ้าไปเลี้ยงได้แจ๋วเนี่ย ไม่สายไฟดู ว่าไหนวะ
อยู่ในนี้เหรอ
เอออยู่เนี่ย ตัวมันก็แบบว่าตัวนิ้วโป้งเนี่ยเริ่มดู
เดี๋ยว ตกในแอ่งเลยนะคะ
ตัวโตอยู่ตัวโตมันก็ประมาณ ประมาณสองนิ้ว
เราจะหนีไปทางไหนได้ไหม ไม่ได้เนาะ
ทำไมโดดมานี่เนี่ยปลา
อยู่ในรูหรือเปล่า
ปลา นี่ไงเนี่ยตัวยาวไหนนี่เหรอ เนี่ยไปแล้ว
ตัวเล็กเหรอ
ตัวเล็กมันปลาอะไรวะ ปลาเก๋ามีตัวเล็กๆนี่หรอ
ไม่รู้ ทรงเหมือนปลาเก๋าเหรอ
เออ ถ้ามีปลาเก๋าต้องมีพ่อปลาเก๋าเนี่ย
ก็ลองหาดีอยู่ในรูเปล่า
เออเนี่ย แล้วก็ตะกี้ปลามันไม่ได้อยู่ในรูมันน่าอยู่ข้างนอกอะตะกี้ตีหาตั้งนานแล้วหาไม่เจอ ปลาเก๋ามันเป็นพวกที่ว่า ทอดผัดฟักฟักฟักทอดไข่แล้วจบเลย ว่าไง
เราจะได้ไหมคะอันนี้เป็นสะพานปลานี่นะ สะพานปลาเก่าแล้วเนี่ย
เนี่ย
ยอด
แต่ไม่ได้ปลาหมึกมาถ่ายรูปนี่
นี่หอยนางรมไหมอ่ะทุกคน
มันว่าใช่ใช่
เรามีดมาแงะกันดีกว่า ดูซิว่า เราจะได้กินกันสดๆไหมณแสมสารค่ะ
เนี่ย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 ชัดๆเลยน่ะ
เออ
เห็นไหม ตรงนี้เลยน่ะ
ไอ้อย่างงี้ไอ้อย่างงี้เหมือนปลาเก๋าป่ะเนี่ยไม่ใช่ไม่เหมือนนะเหมือนปะ
ไม่รู้ตัวเล็กกระติดเลย
เออ
อ๋อ
เอาสวิงตาละเอียดมานะตักกลับบ้านไปเลี้ยงให้ น้ำเค็มเหรอ
นี่ไงนี่ไงมีปูด้วย เนี่ยใต้ปูอ่ะ
มีซากปู ซากปูอ่ะ
ไม่มีปูสีดำๆอ่ะ
เขียน
ลองแงะมาดิใต้นั้นมีอะไร
อืม
นะปูกระเดกกระเดก มีอะไรวะ
อันเนี้ยปลาเนี่ยเห็นนะ
เนี่ยตัวยาวหางยาว
เออ
ปลาตีนอ่ะ
ใช่ปลาตีนเหรอ
นะ
เออ ไม่ได้
เออเหมือนปลาตีนว่ะตัวยาวแล้วมีลายเงี้ย
เออ
แล้วแม่งคายออกเลย
เรียกปลาเก๋าแล้วแหละ ปลาตีน
ไอ้บอลเอาปลาตีนไปเลี้ยง
จิ๊บก็มากับเราโดยไม่มีปัญหาเลยนะคะ เลี้ยงง่าย อยู่ในกล่อง ยังไม่ค่อยบิน
ไม่ร้องแบบนกแก้วเลย
บินก็ นกแก้วร้องเสียงดัง อันนี้ร้องแบบ จิ๊บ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 
เป็นเพลง ร้องเพลง
อ่าลง เร็ว ให้ลงไปไหนก็ไม่ลงนะคะ ลง <laughs> จิ๊บลงไป <laughs> อ๋ออ่ะ ขอมือหน่อย จุ๊บหน่อย อืม ก็ให้เกาคอแบบนี้นะคะ เกาคออ่ะ เกาคอ
เนี่ย
อืม
ส้มใหม่
อื
รถคนไหนอ่ะ
ม อืม นี่นกหรือแมวก็ไม่เข้าใจนะคะ เกาคอค่ะ จะนอนยังคะ ง่วงนอนยัง ของเรานะจ๊ะ
ได้ไม่ได้ปลาหมึก
อืม
อืม
หุงข้าวเองนะจ๊ะวันนี้ แนะนำให้ซื้อที่ตลาดแล้วก็จบเลยค่ะ ต้องมานั่งทอด นั่งปิ้ง มานั่งย่าง จบ มีบริการครบครัน เด็ดมาก น้ำตาลกวน หายไปตั้งนานคุณแม่เราก็ ไปจัดข้าวผัดปูมาแล้วนะคะ
ข้าวผัดมาเฉยเลย โอ้ยเดี๋ยวผม
ชิวๆค่ะ
เอา
นี่โหกลิ่นหอมมากอ่ะ สุดยอด
เอาน้ำมากินเลยมา
อืม กินอยู่แล้ว
อีกจานมาใหม่เอ้ยกินในถ้วยกินในหม้อเลย
กินน้ำหม้อเลยใช่ไหม
หม้อเลยเลย
จะหมดไหม ไม่เหลือคนอื่นเลยเหรอเรา
เหลืออยู่แน่
วิวนี่ค่ะ
อยู่หลักล้าน
วิวหลักล้าน ฟังเสียงคลื่น กระทบชายหาด ยอนถามว่า เป่าเค้กยัง เออ หลับทั้งคืน หลับตั้งแต่สามทุ่ม
อืม แล้วก็เป่าต่อวันนี้
ไข่กระทะให้กินกันนะ เริ่มแรกเราก็ใส่เนยไปก่อนนะคะ ทาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะจับไม่ได้ค่ะร้อน ใช่ไหมคะอืม ทาเนยไปก่อนไม่กลัวเดี๋ยวมันจะติดกระทะ ในกระทะของเราก็จะใส่ปูอัดไส้กรอกสองอย่างนะจ๊ะ ไม่จุดไฟก่อนเหรอ ไม่ต้องอืมต้องแบบนี้ใช่ปะ อันนี้เป็นเทคนิคนะคะ เทคนิค เทคนิคที่จะแบบสวยงาม เราไม่เห็นไข่แล้วนะคะตอนนี้ ยังยังไม่หมดนะคะ มันมีไก่เชียมด้วยจ้า นี่ไข่เราแตกแล้วเหรอ เอีย กินไม่ขึ้น
นี่จะทำอย่างนี้ เออ <laughs> ทำอย่างนี้แหละ เออ <laughs> ได้ไหมจ้าได้ไหมจ้า โอเคค่ะ ได้กี่ตัวคะ ไหนดูตัวหน่อย ไหนยกมาหน่อย ไปให้หายใจก่อนมั้ง ตอนนี้เราก็นั่งกันอยู่ที่ชายทะเลหน้าบ้านนะคะ ทะเลเราว่ายน้ำไม่ได้ เราก็เลยไม่รู้จะทำอะไร แต่น้องก็ไปว่ายน้ำอยู่นะ อยู่ตรงโน้น น้องเดินไปแล้วก็ไปว่ายน้ำ มันก็ว่ายได้แหละ แต่แบบว่าชายหาดมันไม่สวยอ่ะ มันแบบมีขยะมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แบบ อืม มันไม่ค่อยใสอ่ะอะ ถ้าเกิดแบบเออใสแบบชิลๆเราก็แบบ เอออยากเล่นอะไรอย่างงี้ แต่น้องตอนนี้ตอนนี้น้องแบบไป ซากทะเลนะคะ ไปดูว่าแบบมีตัวอะไรหรือเปล่า <laughs> เรามาดูเมื่อกี้น้องตกปลาเก๋าได้หนึ่งตัว เป็นปลาเก๋า ปลาเก๋าจุดนะคะ ไม่ลืมถ่ายรูป <laughs> น้องไปแล้ว
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. You've got no makeup. How do you look so fine? Bust up.
อยู่หน้าบ้านนะคะ เมื่อเช้าเขามา เก็บขยะกันด้วย ขยะก็ สวยขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็โอเค แต่เดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นน้ำตรงนู้นกัน ว่าจะยังไง
อืมดำเลยมั้ง
ตรงไหน ดำตรงเรืออะ
ผมด้วย
ตรงหินอะ ตรงนั้นมีปะการังด้วยนะคะ เฮ้ยอะไรอะ
นอนเนี่ย หนอนยางก็ประมาณตัวที่ได้ตัวเล็กอ่ะ
แม่เราได้ตัวนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเอาอีกตัวหนึ่งค่ะ เดี๋ยวนี้เราขอ ขอ เราจะไปแถวๆนั้นนะ เราไป ตรงนั้นเลย ดูว่าจะเป็นยังไง มีปะการังไหม